สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้ผมจะ role play นะ role play แบบอัดเองเล่นเองนะครับ เวลานักขายเจออุปสรรคเกี่ยวกับข้อโต้แย้งแล้วกันนะครับ ในการขายต่างๆนะครับ ข้อโต้แย้งเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรา present หรือว่าเรานำเสนออะไรก็ตามแต่ละ ลูกค้าเนี่ยเขายังมีความกังวลเขายังมีความลังเลนะครับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเขามีตัวเลือกนะทุกคนจำไว้นะครับ ข้อโต้แย้งมักจะเกิดขึ้นเนี่ย แบบส่วนใหญ่มากๆเลยก็คือว่ามันดันมีตัวเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือคุณสมบัติต่างๆนะครับ ทีนี้มาไล่กันทีละอย่างเลยนะครับว่า ข้อโต้แย้งอะไรบ้าง แล้วก็จะแก้ไขยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ลูกค้าเนี่ยพูดว่าเฮ้ยสินค้าของคุณเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะ ราคามันค่อนข้างสูง มันแพงกว่าคู่เทียบ หรือว่าผมดูเจ้าอื่นมาแล้วมันถูกกว่าคุณอีก อันนี้นะครับ เกิดจากการที่ลูกค้าไม่เข้าใจนะครับ ทุกคนต้องแก้ด้วยการที่จะ ขอสอบถามก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็จะถามลูกค้ากลับว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลูกค้าครับ ผมขอทราบคุณสมบัติหรือว่าสเปค หรือว่าส่วนของงาน service กับประกันได้ไหมครับ ว่าเจ้าที่ได้มาเนี่ย หรือเจ้าที่ลูกค้าไปดูอีกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้แหละจะเป็นช็อตที่ลูกค้าเขาก็จะบอกหรือว่าเขาจะส่งข้อมูลมาให้เราเนาะ ตัวเนี้ยเราสามารถขอได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรนะ ขอดูข้อเสนอหรือว่าพวกสัญญาอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เราก็จะเช็คทีละตัวนะครับ เช็ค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 ทีนี้เราต้องหาให้เจอนะ ถ้าเราขายแพงกว่าเนี่ย เราต้องหาให้เจอว่าคุณสมบัติหรือว่า service อะไรที่เราดีกว่า ถูกไหมคุณสมบัติกับ service ที่มันต่างกันชัดเจนนะครับ เพราะว่าที่ลูกค้าเขาคิดว่าแพงไปเนี่ย คือมันมาจากว่า ตัวคุณสมบัติเขาไม่รู้ไงเขาไม่เข้าใจนะครับ ลูกค้าเขาไม่รู้ว่าแบบมันต่างกันยังไง ลองนึกถึงเอาเป็นรถยนต์ก็ได้ตอนนี้มันจะมีรถหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ คือถ้ามันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยคล้ายๆกันใช่ปะสมมุติผมเอารถอะไรดีอะสมมุติเป็นรถไฟฟ้าชื่อ Deepal แล้วกันDeepal S07 ที่ผมเคยเห็นนะ กับอะไรอะ Zeekr อย่างเงี้ย มันเป็น SUV คล้ายๆกันน่ะขนาดพอๆกัน แต่ว่าตอนเนี้ยไอ้ Deepal มันลดราคาใช่ปะลดไป2เกือบ3แสนน่ะที่เป็นข่าวอย่างเงี้ย ลูกค้าเขามีแนวโน้มเลยนะครับ ว่าจะซื้อที่ถูกกว่านี่พูดตรงๆนะ คือราคามีผลอยู่แล้วเนาะเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ย คุณต้องดูว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาก็จะแบบถ้ามันวิ่งได้ระยะไม่ได้หนีกันมากใช่ปะหรือว่าชาร์จเร็วพอๆกันขนาดรถใกล้เคียงกันมีซอฟต์แวร์ option เนี่ย ลูกค้าเขาจะดูรวมๆก่อนเขาจะดูเขาเรียก overall ของสินค้าเนี่ยก็คือแบบคุณสมบัติใหญ่ส่วนใหญ่คุณสมบัติหลัก service หลักๆประกันอย่างเงี้ยทีเนี้ยถ้าคุณขายไอ้ Zeekr เนี่ยคุณต้องเอาไอ้เจ้า Deepal มานั่งดูเลยนะครับ อันนี้นักขายเนี่ยต้องทำนะ ก็คือดูว่ามันมี คุณสมบัติต่างกันยังไงอีกนะครับ มี option อะไรที่เราเหนือกว่าคุณสมบัติหรือขนาดหรือว่าเรื่องประกันหรืออะไรก็ตามเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยคุณมีโอกาสนะครับที่จะเสียลูกค้านะ เพราะว่าราคามีผลค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเนี่ย นั่นแหละครับคือการบ้านของนักขายนะ มันไม่ได้มีอะไรพิสดารอยู่แล้ว หน้าที่ของเราก็คือว่าสร้างความแตกต่างให้ได้ แล้วก็อธิบายว่าทำไมถึงแพงกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะขจัดข้อโต้แย้งไปได้ ผมว่าเรื่องนี้ไม่ได้แบบ ยากอะไรมาก ถ้าเกิดคุณกล้าขายแพงเนี่ย คุณต้องมีคุณภาพสูงอ่ะ อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ นักขายที่อยู่ในหมวดการขายสินค้าที่เป็นพวกแบบของพรีเมียม หรือว่าของคุณภาพสูงอย่างเงี้ย จากอเมริกาจากยุโรปอย่างเงี้ย อย่างรถเบนซ์อย่างเงี้ยอ่ะ คุณก็ต้องไปเน้นเรื่องความหรูหราอ่ะลองดูนะเบนซ์กับ BM ใช่ป่ะ สมมติว่าเบนซ์เนี่ยทุกรุ่นน่ะราคามันจะ สูงกว่า BM นะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ถ้าวัดกันแบบรุ่นต่อรุ่นเนี่ย อ่ะลูกค้าบอกว่าเนี่ยผมไปดูรถ BM มา ผมคิดว่าโอ้ยราคาถูกกว่าเบนซ์ตั้งเป็นแสนเนี่ย 2-3 แสนเนี่ยโอ้โหแถม BM ยังมี BSI BSI ก็คือเข้าศูนย์เนี่ย0 บาท แต่ซื้อเบนซ์ทำใจนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อเบนซ์เนี่ย คุณจะต้องเสียค่า service เนี่ย หมื่นโลก็เกือบหมื่นเป็นหมื่นอะนะ อันนี้คือเบนซ์นะครับ ยังไงแสนโลเนี่ยคุณต้องเสียเป็นแสนนะครับ อันนี้คือชัดเจนนะ ทีนี้เนี่ยพอคุณขายเบนซ์เนี่ย คุณจะไปลดราคาเท่า BM มันก็ไม่ใช่ปะ คือคุณไม่มีทางเลยมานั่งคุยเรื่องราคานะครับ เพราะงั้นปรัชญาถ้าคุณขายเบนซ์เนี่ย คุณจะเอามุมไหนดีอะ เครื่องยนต์ก็พอๆกันถูกไหมแรงม้าก็ใกล้เคียงกัน การขับขี่ก็เอาเหมือนกันนะเอาตรงนะ มันก็มีแค่เรื่องเดียวครับที่เบนซ์เนี่ยคุณจะต้องขายให้ได้นะ คุณสมบัติที่ชัดเจนมากนะ ผมกล้าพูดเลยก็คือความหรูหรานะครับนะ คือมันไม่ใช่ความหรูหราเพราะตาดาวนะไม่ใช่นะ แต่นักขายต้องเข้าใจว่าเฮ้ยหรูหราที่แท้จริงของเบนซ์เนี่ยมันคือ เรื่องงานภายในนะครับ งานภายในคุณภาพวัสดุเนี่ย ถ้าคุณถูก train มาอย่างดีอ่ะ หรือคุณได้ขับทั้ง BM มาด้วยอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเบนซ์เนี่ยมันหรูกว่านี่ผมพูดจริงนะ มันต้องขายเรื่องความหรูหราเรื่องงานออกแบบเรื่องของงานดีไซน์ เรื่องของการใช้งานภายในใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้คุณต้องเป็นนักขายที่เน้นเรื่องคุณภาพตัวนี้แหละนะครับ คุณไม่มีทางและที่จะมาเอาชนะในเรื่องราคาหรือเรื่อง service ที่คุณก็แพ้อยู่แล้วครับ เรื่อง performance ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้นะเรื่องของว่าทำราคาแพงกว่าแล้วขายด้วยงานคุณภาพหรือว่าแม้แต่เรื่องอารมณ์อย่างเงี้ยไม่งั้นรถเบนซ์มันก็เจ๊งมาแล้วดิใช่ป่ะ BM มันก็คงแบบโอ้โหขายได้เบอร์หนึ่งของโลกไปแล้วอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบโอ้โหถ้าของมันไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นน่ะมันต้องมีสักเรื่องนึงเนี่ยแหละครับที่แบบเราอะเหนือกว่านะครับ อันนี้อยากให้เข้าใจเรื่องนี้ไว้นะครับสำหรับเรื่องราคาจะประมาณนี้ อันที่2ครับผมว่าข้อโต้แย้งเนี่ยยากนะครับ ก็จะเป็นข้อโต้แย้งเกี่ยวกับมีเจ้าอยู่แล้ว ก็คืออ่ะสมมติโทรไปปึ๊บโทรไปจัดซื้อ ผมแพนนะครับ ขายเรื่องวัสดุเกี่ยวกับ การผลิตครับ เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศที่น่าจะเหมาะโรงงานลูกค้า ลูกค้าเป็นจัดซื้อบอกว่าโอ้ยคุณแพนเรามีเจ้าอยู่แล้วอะโทษทีนะ มีเจ้าอยู่แล้วเราใช้อยู่โอ้โหอันนี้บอกเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ ยากนะ เราใช้อยู่ก็ใช้ดี ผมว่าตอนนี้เรายังไม่มองหาซัพพลายเออร์รายอื่น เจอเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่านักขายหลายคนนี่กลับบ้านไม่ถูกเลยนะครับ นี่แหละคือข้อโต้แย้งผมก็จะพูดอย่างนี้เลยจำไว้นะครับ คนเราเนี่ยถ้าเกิดเรา ได้ยินผลประโยชน์ที่ดีกว่าจำไว้นะทุกคน ไม่ว่าจะอะไรก็ตามสมมติวันนี้เราใช้กระเป๋าใช้มือถือใช้รถใช้นู่นใช้นี่เนี่ย ต่อให้ผมแบบอาจจะชอบรถเบนซ์มากผมบ้ารถเบนซ์นะ แต่ถ้า BM บอกเฮ้ย สมมติซีรีส์7หรือซีรีส์5แบบราคาแบบเฮ้ยดีอะ แล้วดีไซน์เฮ้ยไม่แย่แล้วถ้าผมได้ไปลองนะ ประเด็นคือราคาไงเฮ้ยมี BSI แม่งราคาโอเค แล้วโดนป้ายยาซะหน่อยแล้วผมไปเปิดใจกับไอ้เจ้าสิ่งใหม่นะผมมีโอกาสจะซื้อนะนี่บอกก่อนนะครับไอ้เรื่อง loyalty แบบสุดขั้วเนี่ยมันมีครับแต่มันมีไม่เยอะหรอกนะเพราะฉะนั้นข้อโต้แย้งเรื่องนี้คุณก็จะแบบ ลูกค้าครับถ้ามีเจ้าอยู่แล้วนี่นะ เราก็ใช้ดีด้วยเนี่ยอย่างนี้ได้ไหม ผมขอมาเป็นตัวเทียบเลยครับคุณลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวถ้าราคาหรือว่าพวกสเปคอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะราคาทุกคนฟังดีๆนะโดยเฉพาะราคาเนี่ยเดี๋ยวผมคุยกับนายให้ หรือผมเนี่ยขอไฟได้ไหมครับมันต้องอย่างนี้เลยนะครับเมื่อใดที่เจอแบบเจ้าถิ่นเนี่ย หรือว่าเขาใช้คู่แข่งแล้วใช้ดีอ่ะคุณต้องสู้ด้วยผลประโยชน์นะครับอันนี้บอกเลยว่ามันคือการไปตีป้อมปราการคู่แข่งนะ คือถ้านายคุณบอกเอ้ยกูไม่ขายถูกมันไม่ได้ฮะมึงจะไปขายกับคนที่เขารักกันดีอ่ะคนที่เขาใช้ดีอ่ะมีแต่เรื่องผลประโยชน์นะครับแต่อันที่สองเนี่ยอันนี้มันจะเหนือเกมละก็คือเส้นทำได้แค่นี้แหละเส้นก็หมายความว่าเช่นคุณแม่งไปรู้จักไอ้เจ้าของบริษัทเนี้ยหรือคุณซีกับลูกเจ้าของมากหรือคุณเป็นเพื่อนกับไอ้นี่แม่งตั้งแต่เด็กไปเรียน high school เมืองนอกมาอย่างเงี้ยมีโอกาสเข้าได้แต่คำถามคือถ้าเป็นเซลล์ธรรมดามึงมี connection อย่างนั้นหรือเปล่าล่ะถ้าไม่มีก็จบถูกป่ะ ไม่มีก็เล่นแบบซื่อตรงนะครับซื่อตรงก็คือผลประโยชน์ธุรกิจคือผลประโยชน์ดังนั้นเนี่ยคุณต้องไปคุยกับนายมาก่อนเหมือนกันนะเช่นนายครับผมจะบุกเจ้าเนี้ยแต่เจ้าเนี้ยเรารู้มาแล้วผมรู้แล้วว่าเฮ้ยมันใช้คู่แข่งตัวเบอร์หนึ่งเรานายครับถ้าอย่างนี้ไหมผมไปขอข้อมูลราคาสเปคอะไรที่คู่แข่งมันส่งอยู่เราแม่งสู้เลยเนี่ยลูกน้องที่ดีแม่งต้องอย่างนี้ นายครับผมขออาวุธขอระเบิดขอปืนใหญ่ผมจะไปสู้กับมัน แล้วได้รับการอนุมัติโอเคไหมแล้วก็ไปบอกลูกค้าว่าลูกค้าครับได้รับการอนุมัติแล้วผมขอเทียบเลยได้ไหม เชื่อดิว่าลูกค้าแม่งอยากฟังจริงเหรอเฮ้ยเหรอคุณแม่งจะกลายเป็นคนแบบ somebody เลยคือกูมีตัวตนแล้วเหี้ยถ้าคุณโทรไปแล้วคุณแบบไม่ได้มีอาวุธระเบิดไม่มีไม้ตายอ่ะ คู่แข่งลูกค้าเขาจะบอกเลยว่าใช้คู่แข่งอยู่แล้ว เสียเวลา ถูกไหมไม่อยากให้เสียเวลามึงเอาผลประโยชน์มาคุย นะครับแค่นี้เองนะครับพอมันเข้าสู่กระบวนการได้เนี่ยคุณจะมีโอกาสขายได้นะบอกก่อน เอาเป็นว่าคู่แข่งแม่งสั่นเลยอะ และไอ้เกมที่เขาบอกขายตัดราคาอ้าวกูก็ต้องตัดสิตัดอยู่แล้วเฮ้ยกลยุทธ์ระดับโลกไอ้ที่ว่าลดราคาดัมเนี่ยอ้าวก็ถ้ากูไม่ดัมกูจะเอาอะไรมาสู้กับมึงอะ หมายถึงคู่แข่งนะคุณภาพกูก็พอๆกับมึงถูกป่ะ service กูก็ใกล้เคียงกับมึงเผลอๆกูไปเอามาโรงงานเดียวกับมึงด้วย ดังนั้นกูก็ต้องสู้ด้วยผลประโยชน์นี่โคตรจะปกติเลยนะครับโคตรปกติใครบอกเฮ้ยขายตัดราคาแม่งกระจอกไม่จริงมันคือกลยุทธ์ธุรกิจที่จะแย่งลูกค้า loyalty อ่ะมึงลองเอาห้างดิ โลตัสบิ๊กซีเนี่ยสมมุตินะบิ๊กซีแม่งกดราคาได้สมมติกดน้ำดื่มกดอะไรที่คุณชอบหมูเห็ดเป็ดไก่ที่คุณชอบซื้อนะแล้วแม่งถูกกว่าโลตัสนะคุณแม่งเปลี่ยนเจ้าเลย ปกติมากครับเหมือนเติมน้ำมันเหมือนทุกอย่างอ่ะมันเปลี่ยนเจ้ามันง่ายมากนะแค่เอาผลประโยชน์ล่อนะครับอย่างที่3ครับคือข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติต่างๆเช่นเฮ้ยผมว่าตัวนี้สเปคมัน ต่ำกว่าคู่แข่งนะ speed มันน้อยกว่านะแรงม้ามันพวกนี้ให้ตอบตามตรงไม่มีอะไรเลยอ๋อยอมรับครับแรงม้าตัวนี้ผมน้อยกว่าจริง อ๋อยอมรับครับตัวนี้ option ผมไม่มีเท่าคู่แข่ง แล้วไปเน้นจุดเด่นใน option ที่เรามีมากกว่าเช่นอ๋อแต่ว่าตัวของเราเนี่ยถ้าของคู่แข่งเนี่ย option นี้มีแต่ผมเนี่ยมีอีก option หนึ่งนะครับแล้วไปขยี้ประโยชน์เยอะๆซึ่งประโยชน์ที่ลูกค้าได้เนี่ยนู่นนี่นั่นโน่นแต่สมมุติคุณสมบัติแม่งด้อยกว่าหมดทำไงอ่ะ โอ้โหแรงม้ากูก็สู้ไม่ได้แรงบิดกูก็ไม่ดี กระจกไฟฟ้า central lock ไม่มีราคามึงก็ต้องดีถูกป่ะก็แค่นั้นน่ะผมยอมรับครับลูกค้าตัวสินค้าผมเนี่ยคุณสมบัติมันอาจจะไม่ได้พรีเมียมมากนักนะแต่ราคาค่าใช้จ่ายเนี่ยโหผมว่ามันโอเคเลยนะครับแล้วก็ช่วยลดเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เยอะมากอย่างเงี้ย ก็ไปเน้นเรื่องผลประโยชน์สิแต่ถ้าเกิดของแม่งแพงกว่าแล้วเสือกแบบคุณสมบัติห่วยกว่าอันนี้ตัวใครตัวมันแล้วครับนะ ก็นี่แหละ3ข้อโต้แย้งที่คิดว่าแบบเจอบ่อยที่สุดละ นะที่เหลือก็เป็นพวกแบบอะไรอะเรื่องงานติดตั้งเรื่องการส่งมอบระยะประกันอะไรคุณก็เป็นเซลล์ก็แม่นข้อมูลก็อธิบายไปนะครับแบบสุภาพไม่มีอะไรเลยนะครับข้อโต้แย้งมันก็เท่านี้นะก็รวบรวมประมาณนี้ครับสำหรับนักขายที่ปวดหัวเรื่องข้อโต้แย้งนะครับหรือถ้าใครสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์แห่งงานขายแบบมีหลักการนะครับแล้วก็แบบอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยคือขายแล้วมันจะรู้หลักการหมดมันก็พูดอะไรก็ลื่นไหลนะครับก็ Sales Mastery นะครับวันที่9และ10นี้แล้วนะครับก็คือเสาร์อาทิตย์นี้ยังว่างอยู่นะครับสนใจก็เรียนกัน2วันเต็มเลยนะครับติดต่อกันมาได้ครับอย่าลืมติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้านนะครับทั้ง Facebook YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ